วันที่ 13 ตุลาคม ชาวไทยเศร้าโศก 2016 ตอนบ่าย 3 52 นาที
วันที่ 13 ตุลาคม ชาวไทยเศร้าโศก 2016 ตอนบ่าย 3 52 นาที ได้ฟังประกาศ ความโศกเศร้าเข้ามาทันที เมฆหมอกคลุมทุกพื้นที่ พ่อหลวงจากไปชาวไทยโศกา
วันที่ 13 ตุลาคม ซึ่งปีนี้ก็ปีพุทธศักราช 2568 หลายหน่วยงานก็จัดพิธีรำลึกในวันคล้ายวันสวรรคตของพ่อหลวง ร.9 เฮา มื้อวานนี้ก็มีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญทอดกฐินอยู่ที่วัดจอมปลวกสูง ร่วมกับทางอำเภอโพธิ์ไชย ทางอำเภอศรีเมืองใหม่ โดยเฉพาะท่านพ่อเมืองอำเภอศรีเมืองใหม่ ท่านภัทรนันท์ บุญมานะ พร้อมทั้งท่าน ป.อาวุโส ท่านประวิตร แสงสว่าง จากอำเภอโพธิ์ไชยเฮา แล้วก็มีพี่น้องที่เดินทางมาร่วมจากทาง สปป.ลาว ผู้นำในชุมชน พ่อแม่พี่น้องนะ ที่ไปร่วมทอดกฐินกันเมื่อวานนี้ ก็ถือเอาบุญเอากุศลในตรงนั้น ถวายเป็นพระราชกุศลในตรงนี้ รำลึกถึงคุณแผ่นดิน รำลึกถึงพ่อหลวง ร.9 เฮา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตคือมื้อนี้ ย้อนมาถึงวันที่ 13 ตุลาคม ในช่วงนั้นที่ทุกๆคนเฮาได้แสดงออกร่วมกัน ถึงการจากไปของพ่อหลวง ผมเองในนามของบ้านปองไพ ในนามสถานีวิทยุปองไพเรดิโอ กะได้เขียนเพลงขึ้นเพลงหนึ่ง ซึ่งกะขออนุญาตเอามานำเสนออีกในมื้อนี้ ผมเขียนเพลงนี้คือเพลงพ่อไม่ไปไหน ซึ่งเขียนออกจากความรู้สึก เขียนออกจากประสบการณ์ที่ได้รับมา โดยเฉพาะโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ผมเองเป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมอบรม แล้วก็ได้นำมาใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงจนฮอดปัจจุบัน แล้วก็ช่วงที่เฮ็ดงานสื่อ ก็มีโอกาสได้นำเสนอถึงพระราชกรณียกิจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร.9 เฮา จนมาถึงปัจจุบันก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร.10 เฮา เพิ่นก็ยังสืบสานปณิธานตรงนี้ คือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ผมก็มีโอกาสได้เขียนเพลงนี้ ผมใส่ชื่อเพลงไว้ว่าพ่อไม่ไปไหน
วันที่ 13 ตุลาคม ชาวไทยเศร้าโศก 2016 ตอนบ่าย 3 52 นาที ได้ฟังประกาศความโศกเศร้าเข้ามาทันที เมฆหมอกคลุมทุกพื้นที่ พ่อหลวงจากไปชาวไทยโศกา
บุญวาสนาที่ลูกเกิดมาในยุคของพ่อ เศรษฐกิจพอเพียงนั้นหนอ เลี้ยงครอบครัวได้ พ่อทำมานาน โครงการฝนหลวง ทั้งชาติให้การกล่าวขาน 70 ปีที่พ่อทรงงาน 4,000 กว่าโครงการที่พ่อทำไว้ให้
พ่อไม่ไปไหน พ่ออยู่ในใจ พ่ออยู่กับเรา
ทุ่งนาหรือว่าป่าเขา พ่ออยู่กับเรา พ่อไม่ไปไหน พื้นแผ่นดินไทย พ่อไปทุกที่ดังร่มโพธิ์ไทร
เป็นต้นไม้ใหญ่ศูนย์รวมน้ำใจ ลูกหลานชาวไทยร่มเย็นตลอดมา พ่อไม่ไปไหน พ่ออยู่ในใจ พ่ออยู่กับเรา
ทุ่งนาหรือว่าป่าเขา พ่ออยู่กับเรา พ่อไม่ไปไหน พื้นแผ่นดินไทย พ่อไปทุกที่ดังร่มโพธิ์ไทร
เป็นต้นไม้ใหญ่ศูนย์รวมน้ำใจ ลูกหลานชาวไทยร่มเย็นตลอดมา
บุญวาสนาที่ลูกเกิดมาในยุคของพ่อ เศรษฐกิจพอเพียงนั้นหนอ โครงการของพ่อช่วยกันสืบสาน โครงการฝนหลวง คนทั้งโลกให้การกล่าวขาน 70 ปีที่พ่อทรงงาน ทำเพื่อลูกหลานชาวไทยทุกคน
หยาดเหงื่อทุกหยด พ่อไปทุกหน ชาวไทยทุกคน ร่วมทำความดี
คือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ผมก็มีโอกาสได้เขียนเพลงนี้ ผมใส่ชื่อเพลงไว้ว่าพ่อไม่ไปไหน แม่นว่าพ่อเฮาจะจากไป แต่ว่าสิ่งที่พ่อเฮาเฮ็ดไว้ เฮายังสามารถที่จะนำมาปฏิบัติ เฮายังสามารถที่จะนำมาสืบทอดไว้ให้ลูกให้หลาน เฮาซอยกันเฮ็ดสิ่งดีๆ เฮาซอยกันนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเฮา ให้อยู่คู่คนไทยตลอดไป พ่อเฮาก็บ่ไปไส นี่คือที่มาของงานเพลงพ่อไม่ไปไหน 4,000 กว่าโครงการที่พ่อทำไว้ให้ วันที่ 13 ตุลาคม ชาวไทยเศร้าโศก 2016 ตอนบ่าย 3 52 นาที
วันที่ 13
นี่ครับ จำอยู่ในใจของผม แล้วก็จำอยู่ในใจของชาวไทยของทุกคน
2016 ตอนบ่าย 3 52 นาที ได้ฟังประกาศ ความโศกเศร้าเข้ามาทันที เมฆหมอกคลุมทุกพื้นที่ พ่อหลวงจากไปชาวไทยโศกา